มีช็อกโกแลตแบบข้าวซอยอะไรเงี้ย
อันนี้อันนี้จะเป็นยังไม่คั่ว
กินช็อกโกแลตจะช่วยอะไรคะ
ไม่ช่วยสักอย่างไม่ช่วยสักอย่าง
ช่วยระบบ
เราไม่ต้องนอนเผื่อเราจะเจอซานต้า
Here.
ขายบาร์ละกี่บาทดีคะ ว้าว วันนี้ลินน้อยกับเพื่อนๆมาทำอะไรคะ ช็อกโกแลต หนูเปิดโรงงานช็อกโกแลตเลยนะวันนี้มาถึงโรงงานเขาเลยนะ แบบข้างในเห็นไหมมีเป็นหม้อๆทำช็อกโกแลตแบบหลายรสชาติมาก ที่นี่เขาเก๋มากเลยอะคือมันไม่ใช่แค่แบบ white choc milk แล้วก็แบบ dark choc อะไรอย่างงี้นะ เขามีเป็น fruity herbal spicy ก็มีนะลูก มีช็อกโกแลตแบบข้าวซอยอะไรเงี้ย
I want to go for lunch.
Yeah มีแบบรสชาติแบบแปลกๆ มีให้ชิมเยอะมากเลยอะวันนี้รับรองว่าเดี๋ยวเราจะได้กินช็อกโกแลตครบทุกรสแน่ๆ
So welcome to Siamaya Chocolate. Are you ready?
Yeah.
You wanna try all flavors of our chocolate? Do you know what are we famous for?
No.
Khao soi chocolate.
I told you ข้าวซอยช็อกโกแลต
Have you tried khao soi chocolate before?
I don't like khao soi.
Anybody knows what chocolate made from?
Cocoa. Cocoa.
You know what cocoa looks like?
It's like kind of like
Something like this?
yeah.
นึกว่ามะเฟืองหรือว่ามะม่วง
<laughs> ลองชิมนะคะ
อืม
หยิบเองไหม
so yummy. Yeah, it's like น้อยหน่า
Wow, น้อยหน่า
หยิบเองไหม
แต่มีความเปรี้ยวๆหวานๆอืมอร่อย
อันนี้เป็นเม็ดค่ะ นี่เลย
เหมือนมังคุดอะ
เออเหมือนมังคุด ใช่ใช่ชิลินบอกเหมือนมังคุด ใช่แต่ texture มันจะมีความแบบแน่นกว่าเนาะ
มีใครรู้บ้างว่ารสชาติของช็อกโกแลตเนี่ย จริงๆแล้วเราต้องไปทำอะไรกับมันบ้างอันเนี้ย
เราต้องทำอะไรอันนี้
ต้องทำอะไรสักอย่างใช่ไหม
เอาไปตากเอาไปตากแห้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นหนึ่งใน process ค่ะ
อ่า
ก่อนจะไปตากแห้งเราต้องหมักก่อน ใช่ คล้ายๆ การเอาใบไม้ปิดก็คือการหมัก หมักก็คือเราก็เอาตรงนี้ออก เอาเมล็ดออกนะคะ แล้วก็เอาใส่ใส่ถังใหญ่ๆเลย แล้วก็ถมถมถม แล้วก็หมักประมาณ หกถึงเจ็ด วัน เอาไปตากแห้งประมาณ ห้าถึงสิบห้า วัน แล้วแต่หมักเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้จะเป็นเมล็ดโกโก้ที่ผ่านการหมักแล้วนะคะ อันนี้ลองดมได้ก่อนนะคะ
You ate that? Yeah.
จะเป็นกลิ่นหมักเลย จะยังไม่ได้คั่วนะคะ
Okay, so coconut milk.
Fresh one.
It's a coffee. Yeah.
ดมก่อนแล้วเดี๋ยวให้ชิมนะคะ
ดูนะว่าวันนี้จากคนที่ไม่ค่อยชอบกินช็อกโกแลต จะชอบช็อกโกแลตไหม
อันนี้จะเป็นเมล็ดที่ผ่านการหมัก
So, can I skip?
แล้วนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเมล็ดที่ผ่านการคั่ว
Where do we need the
อันนี้ตัวเมล็ดจะมีเปลือก
I'll try for you.
จะมีเปลือกแล้วก็จะมีเนื้อข้างใน เนื้อข้างในจะลองชิมได้ อันนี้จะเป็นรสชาติที่ยังไม่ได้ผ่านการคั่วนะคะ
มันจะขมไหม
จะ
สดๆ
ปิม
ใช่จะได้
เหมือนกาแฟสดที่ยังไม่ผ่านการคั่ว
ใช่ค่ะ จะได้รสชาติฟรุตตี้ที่ผ่านการหมัก
ยังนี่อะไรคะ
อันนี้ อันนี้จะเป็นยังไม่คั่ว
กินช็อกโกแลตจะช่วยอะไรคะ
จริงๆช่วย
ไม่ช่วยสักอย่างไม่ช่วยสักอย่าง
ช่วยระบบเขาเรียกอะไร ระบบในร่างกายทุกส่วนแทบจะมีผลหมดเลย ช่วยพัฒนาสมองช่วยระบบการไหลเวียนเลือดอะไรเงี้ยค่ะ
ว้าว กลืนไปเลย
หลังจากเราคั่วแล้ว สิ่งที่อยู่ข้างในเราเรียกมันว่า cacao nib บางคนเขาก็กินกันแบบนี้เลย หลังจากเป็นเม็ดคั่วใช่ไหมคะ แล้วก็เอาไปบดชิมเลยดีกว่าเนาะ
No.
We have two chocolate to compare. Industrial chocolate, you know what industrial chocolate is?
Factory made or something?
Yes, industrial is like larger scale, like Lindt chocolate, Hershey's chocolate, all of that. And for us, Siamaya, we call it craft chocolate. The difference is the process. We don't add anything to our chocolate to give flavors. We don't add like chemical. And now let's try like what it takes to make like chocolate.
Okay.
I will start from eighty-five percent industrial chocolate.
It's dark chocolate, right?
Very dark.
Okay. Can I skip, please? I'll, I'll try.
This one is not our chocolate. It's from some industrial company.
Actually, it's kind of good.
Wanna try?
Mm. It's not dark.
Like it? And to taste chocolate, you need to let, let it melt in your mouth. Do you know what's inside seventy percent dark chocolate?
Kind of good. This kind I don't know. It tastes so good.
ก็อันนี้เป็นตัวขายดีเลยค่ะ ชาไทย
ชาไทย
I like ชาไทย
ช็อกโกแลตชาไทยอาชิลิน try
ช็อกโกแลตชาไทย
ชิลิน try ค่ะ วันนี้เด็กๆไม่หลับละไม่เป็นไรช่วงนี้คริสต์มาสไงเราไม่ต้องนอนเผื่อเราจะเจอซานต้า
Weird.
ก็เอ่อ mango chili ด้วยก็ได้ค่ะ
เวลาหนูดู การ์ตูนอ่ะหนูเคยแบบ dream ไหมว่าอยากไปที่แบบ chocolate factory ที่แบบ
Yeah, but I don't want to eat dark chocolate. I want to go to Willy Wonka.
Yeah.
เหมือนเป็นแบบกล้วยตากช็อกโกแลตกล้วยตาก
It's like banana. Really?
ใช
No, I don't.
่
สรุปว่าอยากชิมทุกรสที่ร้านเขามีเลยอืม
Kind of like
จริงๆมี surprise flavor ให้ลองแล้วก็ให้ทุกคนเดาด้วยว่ามันคือรสอะไร
I don't like this.
อ่าลองให้คุณแม่ทานก่อนละกัน
I think it's khao soi. You can read it right there.
So this one is spicy.
กลิ่นเครื่องแกงมา
Mm. I think it's khao soi.
อืม
Ooh, it's like khao soi.
อืม ข้าวซอยเนาะ
I don't like khao soi. See?
แล้วอันกรอบๆอ่ะมันเหมือนเป็นกรอบๆที่อยู่บนข้าวซอยอ่ะ
ได้ค่ะ คือหมี่กรอบจริงค่ะ
มีกรอบจริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อยู่แรกต้มข่า
ต้มข่าไก่ไหมคะมีนะคะ
Um, um,
มีต้มข่าไก่มีอะไรอีกคะ
มัสมั่นค่ะ
มัสมั่น
แล้วก็มีรส ต้มยำที่
I eat it.
ยังไม่ได้วางขายแต่มีให้ชิมค่ะ
ต้มยำรส secret ก็ดีนะมันไม่หวานเกินไปสำหรับคนที่ไม่ชอบหวาน
เผ็ดไหมคะ
ถ้าต้มยำจะเป็น dark chocolate นะคะ ลองไหมคะ
Kinda. โอ้ ได้กลิ่นมาเลย
You wanna smell it?
But kind of spicy. Wow. Kind of like
It's not it's not spicy.
I like tom yum
Yeah.
It's not spicy.
without lemon.
Try.
Chilling is kind of like sour, okay?
Yeah, it's sour.
Yeah, so sour.
It's
Really sour.
yeah.
Why is there still power? Like power.
เครื่องต้มยำไหมคะ Spicy.
แต่เขาใส่มะนาว
เอามีมะนาวมีมะนาวข่าไก่มาละข่าไก่แล้วเวลาทำก็คือเอาเอาซุปเอาอะไรจริงๆมาแบบ mix
ใช่ค่ะ ใช้เครื่องแกงจริงๆลงไปทำ จริงๆของช็อกโกแลตข้อห้ามเลยคือห้ามใช้ส่วนผสมที่มีส่วนผสมของน้ำ เพราะว่าด้วยความที่โกโก้อะมันจะมีไขมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกับ solid ของมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
To check something.
ถ้าเราใส่อะไรที่เป็นน้ำปุ๊บเวลาไปทำมันจะแยกชั้นกันค่ะ
แล้วพวกซุปอย่างนั้นทำยังไงอะคะที่ไม่ให้
จะใช้เป็นผงเครื่องแกงค่ะเอ่ออย่างมะเขือเเทศก็ใส่มะเขือเทศอบแห้ง
อืม
น้ำมันข่าน้ำมันตะไคร้เอาค่ะ
I want to try s'mores flavor. Yeah, s'more.
S'mores หมด So the temperature for milk chocolate would be between twenty-eight and not over thirty-three degrees Celsius.
Making like a slime.
เขามีชั่งน้ำหนักว่าต้องได้เท่าไหร่สี่สิบเก้าเป๊ะๆห้าสิบอุ้ยเป๊ะเลยชิลิน เก่งมาก อร่อยไหมคะ แอบชิมเรียบร้อย ระหว่างรอช็อกโกแลตเดี๋ยวจะได้กิน s'more ก่อน มาแล้ว s'more มาแล้วค่ะเด็กๆอู้นี่ค่ะซันตี้มาแล้วค่ะ Christmas came early ระวังโต๊ะอย่างเดียวแหละลูก ระวังโต๊ะคว่ำลูกกิน s'more เหรอ แม่กินช็อกโกแลต ข้างบนนี้เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ เรามาถึง Factory แล้วเราต้องเราต้องได้ของจริง อืม อืม อืมอืมสดชื่นมาก เอาความอร่อย
ชิ้นเป็นชิ้นน่ะ
อืม
รออะไร
ขอชิมคำหนึ่งได้ไหมคะอืมเฮ้ย s'more
หนูไม่มีช็อกโกแลต
no no อืม
I'm just
ดี
like
ข้าวเย็นวันนี้ล่ะ
โอ๊ยโอ๊ยขึ้นไฟ
โอ้โห
โอเคพอมาออกยังคะวิธีการก็คือเราจะเอาอันที่เปล่าๆเนี่ยนะคะ แล้วก็จับให้แน่น แล้วก็พลิก แล้วก็เคาะนิดนึงค่ะพลิกก็แทบนิด
ว้าว
I have so many marshmallows.
อ๋อใส่รวมกันเลยเหรอ แม่ค้าช็อกโกแลต ขายบาร์ละกี่บาทดีคะ โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอคะ คริสต์มาสบาร์ละล้านอ่ะ เพราะว่าเป็น special โอ้โหอุ้ย มันยืดด้วย อ่า ดูไบก็ดูไบเธอะมาเจอ
Yeah. This is second Dubai chocolate.
มัชเมลโล่ เยี่ยสูตรใหม่ของลินลินอืมหอม อืม น่ารักดีที่นี่ ถ้าใครที่เป็นช็อกโกแลต lover นะ มาทำช็อกโกแลตกันได้ อยู่ที่นี่แล้วมีความสุขมาก เพราะว่าได้กินช็อกโกแลต อุ้ยของชิลินที่เป็นสตรอเบอรี่ก็อร่อยมาก
I know, right?
อืม อร่อย
Merry Christmas.
อือหือวุบว้าว Merry Christmas นะคะ บ๊ายบาย อร่อยมาก เดี๋ยวเอาไปฝากให้บัดดี้ดีกว่า แอบไปให้บัดดี้ ดีไหมคะ
Maybe.
แต่ถ้าส่งไปบัดดี้จะรู้เลยนะว่าเป็นลินอะอยากรู้อ่ะ ลินได้ใคร <laughs> ถามไม่ได้เนาะคำถามเนี่ย เนี่ยยิ่งกว่าดูไบช็อกโกแลต